กว่าสองทศวรรษนะครับที่สามจังหวัดชายแดนใต้ต้องเผชิญกับความขัดแย้ง เรื่องนี้กลายเป็นโจทย์ใหญ่ของสังคมไทยและถูกหยิบยกมาคุยกันเสมอ เมื่อถึงคราวของการเลือกตั้งว่าจะมีนโยบายไหนที่จะพาพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ออกจากลูปความขัดแย้ง คุณพงเมฆครับ รอบนี้แหละครับ ลองสแกนดูแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยพอจะมีนโยบายที่เสนอสำหรับคนสามจังหวัดชายแดนใต้มากน้อยขนาดไหน
เอาจริงๆไหมครับคุณเจษฎาเพราะเอาเท่าที่ว่าเท่าที่ผมได้ลงพื้นที่ไปเนาะเมื่อช่วงสักต้นเดือนที่ผ่านมา
ครับ อ่า ครับ
ในเวทีที่เราไปจัดเวที post election ที่จังหวัดปัตตานี
อืม
สองข้างทางที่เรานั่งรถไปปัตตานีแทบไม่เห็นนโยบายที่จะพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องความขัดแย้ง
ครับ ครับ
เพราะว่าจริงๆนโยบายที่มันนำเสนอผ่านปรากฏอยู่ในป้ายหาเสียงต่างๆมันก็ยังเป็นเรื่องของนโยบายทั่วไปเหมือนกันในกรุงเทพเลยครับ
อืม ครับ
ก็จะไม่ได้เป็นนโยบายที่จะลงลึกแต่ว่าถ้าจับสังเกตนิดนึงก็จะมีพรรคเล็กๆ
อืม
ที่เป็นตัวเลือกของคนในพื้นที่ก็ยังมีพูดอยู่ว่าเรื่องของการแก้ปัญหาความไม่สงบการเปิดพื้นที่กลาง
ครับ
การแก้ปัญหาความขัดแย้งการดึงทุกฝ่ายเข้ามาพูดคุยอันนี้ก็ยังมีมีพูดถึงบ้างเพราะจริงๆถ้าถ้าถ้ามองถึงสิ่งที่คนในพื้นที่เขาต้องการถ้าเอาเฉพาะจับจับจากสัญญาณของในเวที
ครับ
post election ที่เราลงไป
อืม
ที่ไทยพีบีเอสลงไปจัดในพื้นที่นะครับก็คือมองภาพอนาคต
ครับ
หลากหลายผู้คนที่อยู่ในพื้นที่เขาก็มองว่าจริงๆเรื่องของการแก้ปัญหาความขัดแย้งนี่แหละความไม่สงบนี่แหละมันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้น
อืม ครับ
เพื่อทำให้เรื่องอื่นๆมันมันเดินต่อกันได้
น่าจะเป็นกระดุมเม็ดแรกของเรื่องนี้
ใช่เพราะว่าจริงๆเราเหมือนที่คุณเจษฎาบอกไปว่าเราติดหล่มกับเรื่องความรุนแรงมาเนี่ยตั้งแต่ปี
อืม
สี่เจ็ด
ครับ
ถึงตอนนี้ก็เกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว
อืม
แล้วที่ผ่านมาถ้าเรามองเรื่องของประเด็นการศึกษาสาธารณสุขการเข้าถึงระบบสวัสดิการของในพื้นที่เองเนี่ยก็ยังมองว่ายังเข้าไม่ถึง
อืม
ยังเข้าถึงได้ยาก
ครับ
ซึ่งจริงเรื่องของการแก้ปัญหาความไม่สงบเนี่ยถ้าทำได้ส่วนหนึ่งมันอาจจะต้องพูดไปถึงเรื่องของการปรับโครงสร้างอำนาจด้วย
โครงสร้างอำนาจที่ว่าถ้ามองในเชิงนโยบายภาครัฐที่ผ่านมาเราเน้นเรื่องของความมั่นคงเนี่ยตอบโจทย์หรือยัง
ครับ ขอหยิบยกสิ่งที่ผมได้ไปคุยกับนักรัฐศาสตร์ในพื้นที่เนาะอาจารย์บอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆตอนนี้ถ้าหวังได้เนาะ
อ่า
กับพรรคการเมืองหรือรัฐบาลใหม่เนี่ย
ครับ
จริงๆอยากจะมองให้ถึงว่าเป็นไปได้ไหมถ้าจะเอาการเมืองมานำการทหาร
อืม
การเมืองนำการทหารเหมือนที่อาจารย์บอกก็คือว่าเพิ่มประชาธิปไตยเข้าไป
ครับ
โดยที่ลดอำนาจในเรื่องของความมั่นคงออกมาหน่อยถ้าเป็นไปได้อย่างหน่วยงานกลไกในพื้นที่ที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งที่ตั้งไปอย่างสอบตอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เลขาธิการเลือกตั้งได้ไหม
อืม
ให้เป็นคนในพื้นที่เป็นคนนำเสนอตัวบุคคลที่จะเข้าไปแก้ปัญหา
เมื่อเราเปิดพื้นที่มากขึ้นเนี่ยจะทำให้ความชอบธรรมของการใช้อาวุธเนี่ยมันน้อยลงนี่ครับรัฐไทยได้เปิดให้มีการพูดคุยแล้วจะต้องทำให้สภาเนี่ยมันเป็นสภาแห่งความผมอยากจะพูดสภาที่ร้อยรัฐรับฟังทุกๆปัญหาอย่างปลอดภัยด้วย คือต่างประเทศนะครับเรื่องเวลาเกิดขึ้นอะไรเนี่ยเขาก็เข้าสู่สภาเป็นเรื่องปกติตั้งกรรมาธิการว่าศึกษานะครับยังไงก็จะเข้าจะอนุมัติยังไงคือเป็นเรื่องมันเซฟผู้คนมันไม่ทำให้ผู้คนจะต้องตายไปอย่างไร้เหตุผลนะครับ
มาถึงรอบนี้เนี่ยเราคุยกันว่าความขัดแย้งมันเกือบ ยี่สิบ ปีเด็กในวันนั้นกำลังเป็นผู้ใหญ่ในวันนี้กำลังเป็นวัยที่ออกมาสร้างความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ
ครับ อ่า ครับ
ความคาดหวังของคนรุ่นใหม่ในพื้นที่เนี่ยมันทำให้โจทย์ของการแก้ปัญหาในจังหวัดชายแดนใต้เปลี่ยนไปไหมครับ
ครับเท่าที่คุณเจษฎาบอกมาเมื่อสักครู่ว่า ยี่สิบ ปี
อ่า
เด็กตั้งแต่รุ่นปี สี่เจ็ด ตอนนี้ก็คือเรียนมหาวิทยาลัย
โตกันแล้ว
บางส่วนก็เรียนจบ
ครับ
ส่วนของคนรุ่นใหม่ในพื้นที่ถือว่ามีความสำคัญครับเพราะว่าเท่าที่ลงพื้นที่ไปรอบนี้
อืม ครับ
ก็ไปเห็นเหมือนกันว่าจริงๆมันมีความพยายามของคนรุ่นใหม่ในพื้นที่เนาะมีสื่อใหม่ๆสื่อในท้องถิ่นที่ใช้สื่อโซเชียลมีเดียสื่อ
อืม
Facebook ทั่วไปนี่แหละครับ
ครับ
อย่างสำนักสื่อเล็กๆอย่างสำนักสื่อวาตานีที่ผมไปติดตามลงไปดูการทำงานของเขาอะเนาะ
อืม ครับ
เขาพูดคุยด้วยภาษามาลายู
อืม
พูดด้วยภาษายาวีพูดด้วย
ครับ
สื่อสารกับคนในพื้นที่ในชุมชนในท้องถิ่นเลยซึ่งเรื่องนี้มันก็จะไปตอบรับว่า ก่อนหน้านี้เรื่องของการเมืองในพื้นที่ชายแดนใต้
ครับ
เขาก็ยอมรับมาว่าจริงๆแทบไม่ค่อยจะมองเรื่องที่นโยบาย
อืม
แต่มองที่ตัวบุคคลเลยแต่พอ ความพยายามของคนรุ่นใหม่พยายามไปดึงสสรุ่นใหม่สสหน้าใหม่มาพูดคุยแล้วคุยเป็นภาษากันเองภาษาภาษาท้องถิ่น
อืม
มันทำให้คนเข้าใจถามแทนถามแทนผู้คนว่านโยบายของคุณที่จะนำเสนอกับคนในพื้นที่มันเป็นยังไง
อืม
คือคนที่เป็นสสเนี่ยต้องลงพื้นที่ ต้องทำงานพื้นที่ เพราะชาวบ้านเริ่มมอนิเตอร์ มากขึ้น เริ่มมอนิเตอร์สสของตัวเองมากขึ้น คนที่เป็นนักการเมืองเอง คนที่เป็นสสเองเนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นในการที่จะให้คำมั่นสัญญากับชาวบ้าน ผมจึงมองว่านโยบายตอนนี้ที่พยายามที่จะนำเสนอให้ให้พื้นที่ได้เลือกเนี่ยคือพยายามที่จะทำให้นโยบายเนี่ยเป็น เป็นเป็นนโยบายที่พื้นที่เนี่ยจับต้องได้มากขึ้น
วันนี้เราเห็นทั้งความต้องการของคนในพื้นที่เห็นทั้งการใช้อำนาจรัฐในการแก้ปัญหารวมไปถึงความหวังของคนรุ่นใหม่ๆด้วยแต่ถ้าพูดถึงพรรคการเมืองล่ะ
ครับ
อะไรที่จะตอบสนองต่อคนในพื้นที่และแก้ปัญหานี้ได้จริง
คำถามมันก็น่าจะกลับไปที่พรรคการเมืองนักการเมืองในพื้นที่แล้วว่า จะเปลี่ยนตรงนี้ได้ไหมจะทำให้เรื่องราวในส่วนของ
อ่า
นโยบายมันเป็นได้จริงโดยเฉพาะในเรื่องของที่
ครับ
ผู้คนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาต้องการในเรื่องของการเปิดพื้นที่พูดคุยการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นจริงตรงนี้จะทำได้ยังไงอันนี้ก็อยู่ที่การเมืองว่าจะเปลี่ยนได้ไหมรัฐมน รัฐบาลใหม่
ครับ
จะเปลี่ยนตรงนี้ได้หรือเปล่า ลดการเมืองใช้การเมืองนำการทหารจะทำได้แค่ไหน
อืม
อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ภาคประชาชนก็ต้องจับตากันต่อครับ
เป็นโจทย์ที่ทิ้งไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับคุณภูเมศครับ
ใช่ ครับ ครับ